สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาครับ ทั้งคืนเลยครับ ตกหนักกันเลยทีเดียว <laughs> เหมือนบ่ใจ้หน้าหนาวนะ ฝนตกแต่ว่าอากาศบ่ได้เย็นลงครับ อากาศก็อุณหภูมิปกติครับ แต่ว่ายังมีเมฆอยู่ เมฆครึ้มอยู่ครับ ตกมาก็ดีอยู่ครับ หญ้าหมู่นี้มันจะได้งอก ได้แตกยอดเพิ่ม ควายจะได้มีของกินนักขึ้นครับ ผึ้งมาเก็บน้ำหวาน เก็บเกสรนะ จะเข้ากลางธันวา แต่ว่ายังบ่มีผึ้งย้ายมาเพิ่มครับ ผมก็ได้แค่สองโกนครับ รวมที่บ้านเป็นแหมโกนก็เป็นสามโกน บ่มีเข้ามาอยู่เพิ่มเลย สภาพอากาศมันแปลกๆ ครับ วันนี้อากาศบ่ได้หนาวนะ วันก่อนนี่หนาวอยู่ นกยางก็ตวยควายไปแล้วครับ ไปเลี้ยงควาย นี่มันอะหยังเนี่ย ถ้าบ่หนูก็ตุ่นแล้วครับเนี่ย เหมือนจะขุดดินใหม่อยู่นี่ น่าจะกำลังเข้า ในป่ามันบ่มีหยังกินครับ แห้งแล้งหมดละ ต้นไผ่หยังก็ตายหมดเลย ปกติตุ่นหนูพุกอย่างนี้มันอาศัยขวดกินฮากหญ้าฮากไผ่ครับ ไผ่มันตายมันก็ลงมากินไผ่ผมพ่อง อยู่ตามข้างห้วยพ่อง สัตว์ป่ามันก็อยู่ลำบากเหมือนกั๋น <coughs> หมู่เห็นหมู่หยังก็มาอยู่ใก้ๆ สวนหมดแล้วครับ เพราะว่าแถวนี้มันมีกล้วยนะ ผมปลูกกล้วยไว้ แต่กล้วยสุกนี่บ่ได้มาผ่อนี่ เห็นก็จะกิ๋นหมดเลย เห็นนก มารุมกิ๋นหมดละ วันนี้อากาศมันบ่หนาว ควายลงน้ำ ลงบวกละ งัวก็กิ๋นเปียงแห้งอยู่ครับ หื้อเปียงแห้งทุกวันละต๋อนนี้ แล้วก็จะปล่อยหื้อมันเล็มหญ้าตวย แม่มองมันบ่ค่อยมีน้ำนมครับ มันผอม แต่ลูกมันน่ะกิ๋นนมนัก แต่ต๋อนนี้มันเริ่มกิ๋นหญ้าละ ในคอกก็กิ๋นอยู่ แล้วเอาไปหื้อมันในคอกเลย แหมสักวางก็จะตัดแพงโกลาออกครับ มันฝนตกลงมาแล้ว ตัดเสร็จก็หว่านปุ๋ยไส้เดือน หว่านขี้งัวนั่นนะ แล้วก็เอาน้ำเข้า หดน้ำ สักเดือนสองเดือนก็จะได้กิ๋นแหมครับ มันตกหนักเนาะ ไฮ่นี่ล่มหมดเลย มันล่มขนาดนี้ก็หญ้าบ่ค่อยออกเตื้อ ล่มเกินครับ ฝนตกมานี่ หญ้าไฮ่นี่เขียวเลย ดอกยางลงละ วันไหนอากาศเย็นๆ ก็จะอยู่กั๋นเมิน วันไหนอากาศฮ้อนเนี่ยบ่ค่อยอยู่ครับ อยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ปิ๊กละ มากิ๋นเปียงแห้งในคอกเอา นี่ก็แบ่งกั๋นขึ้นไปตางบนดอยพ่อง นี่มันจะต่าวละ เนาะ เนาะ แล้วก็แม่มานนั่นนะ มันบ่ค่อยมีหญ้าเล็มครับ มันจะเตียวไปเลยละ จนมันก้านเตียวพุ้นละ มันถึงจะกินตอเฟืองกัน ฝนตกนี่ตอเฟืองก็จะแตกหน่อดีนะ เพราะดินมันเย็น ดินมันชื้น ตอข้าว หน่อข้าวก็จะออกไวอยู่ ควายนี่ก็จะกินดีแหมน้อยครับ ขนเฟืองก็บ่แล้วเตื้อครับ ตางเข้าน่าจะมื่นครับ ก็เลยบ่ไปเตื้อ รอมันแดดออกดีๆ ก่อน รอฝนรอบนี้ยั้งก่อน ผอมหมดละ น่าจะตัดได้แล้วครับ มันก็ลาเนี่ย นกสารพัด เนเปียนี่ก็ยาวไว้อยู่เนี่ย ปลูกไว้ใต้ห้องน้ำครับ งามนะ บ่เจื้อก็ลองปลูกเอาครับ แล้วก็ยาวไว้ด้วย ปลูกแอบๆ ข้างห้องน้ำไว้ ตัดได้ละ เพราะว่าหญ้ามันเฒ่าแล้วครับ ออกเม็ดละ นี่หญ้าไซปน เพราะว่าควายมันก็กินอยู่นะ กินดีอยู่ กล้วยเครือนี่สุก นกก็ยังฮุกกินหมดละ หมดเครือเลยครับ ตึงนกตึงเห็นแล้วก็ มันจะบึ้งครับนะ โอ้ กระเบื้องตก เปียหมดเลย ผึ้งก็บ่มาอยู่ โกนนี่ยังอยู่อยู่ก่อนนี่ เจ้าแซ่บก็ เงียบกริบ ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ บ่ค่อยได้มายื้อมาใจ๊ครับ นี่อยู่แบบธรรมชาติเลย ดีตี้ว่าช่วงนี้มดมันบ่นักนะ แต่นี่นี่มีหยังมาอยู่แล้ว เหมือนไม้มันบ่ค่อยดีครับ ไม้มันมีกลิ่นนะ ผึ้งก็เลยบ่ค่อยชอบ แป๋งไว้เมินแล้วครับ ตั้งเมื่อกลางปี๋แล้ว ผึ้งบ่อยู่เลย เนเปียมันนี่ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ควายครับ แก่ๆ ดี งัวนี่บ่ค่อยกิ๋นละ เนี่ย พอเข้าแล้งก็ได้ครับ แต่ว่าต้องปุ้นในเต้าแล้วนะ ตรงนี้มันไก๋น้ำ ไก๋ความชื้น แห้ง ดินแห้ง หญ้าบ่ค่อยใหญ่ นี่ ผึ้งจะมากิ๋นต๋ามนี้ละ แหล่งอาหารผึ้ง บินตอมเต็มหมดเลย นี่ตั้งใจ๋เหลือไว้จะเอี้ยครับ เพราะว่าผมเลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ผมก็จะบ่ใจ๊ยาพ่นหญ้าครับ จะได้ตี้นี่หญ้าดาวกระจายไต้หวันนี่มันออกเนาะ ก็เลยไปผ่อวิธีก๋านเลี้ยงผึ้งครับ เลี้ยงผึ้งโพรงป่านี่แหละ มันจะเป๋นประโยชน์กับเฮาครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกมัน มันขึ้นคนเดียวครับ หญ้าหมู่นี้ แล้วก็บางทีงัวก็กิ๋นอยู่ มีคนเฒ่ามาลักหว่านผักกาดไว้นี่ ผักกาดมาออกดอกบ่งามครับ ผักกาดมันแล้ง เปิ้นบ่มาฮดน้ำ หน้าแล้งนี่ผักกาดลวกครับ กับน้ำพริก น้ำพริกบะกอก <laughs> ลำดีครับ ผักกาดปลูกคนเดียวมันจะหวานๆ นะ ลวก บ่ต้องลวกเมินครับ ตำน้ำพริกตาแดงแล้วก็บีบบักกอกใส่เนี่ย บักกอกป่านี่นะ ลำดีครับ มันเป๋นอะหยังตี้เปิงกับหน้าแล้งขนาดเลย ช่วงนี้วิถีชีวิตงัวก็จะกิ๋นเป๋งแห้งเป๋นหลัก แล้วก็ปล่อยเล็มครับ ส่วนควายก็อี้ละ ปล่อยไป ก่ายก็หื้อมันเดินปิ๊กคอกกั๋นคนเดียวครับ แต่ว่างัวนี่ต้องไล่เข้าต้อนเข้าเหมือนเก่า แต่ควายนี่ถึงเวลามันจะฮู้หน้าตี้ของมันครับ มันจะเดินปิ๊กกั๋นคนเดียว ส่วนผึ้งนี่ก็ปล่อยมันต๋ามธรรมชาติครับ ผมบ่ได้ผ่อหยังเลย มีแค่เมินๆ เอายามาใส่กั๋นมดครับ แต่ว่าช่วงนี้มดมันบ่ค่อยนักละ เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ตี้มันมีดอกนักๆ ครับ ต้นอะหยังก็ ทองอุไรนะ มันมีดอกตลอดทั้งปี๋เลย แถวสุโขทัยมันปลูกกั๋นนักครับ แล้วดอกมันสีเหลืองๆ นะ ผึ้งชอบขนาดเลย เดี๋ยวผมจะเอามาปลูกพ่อง ปลูกไว้ต๋ามคะน้านี่แหละ เอาไว้เป๋นอาหารหื้อผึ้งครับ แล้วดอกมันก็งามตวย สีเหลือง เต็มต้นเลยครับ นี่ก็นักนะผึ้งเนี่ย อาหารหน้าแล้งมันก็จะหายากครับ มันจะกว้าง พอใบสักหล่นหยังหล่นหมดละ จะมีดอกไม้ป่าอยู่ ดอกดู่ ดอกหยังสารพัดอะ แถวนี้ใก้ๆ นี่ครับ แต่พวกดาวกระจายไต้หวันนี่มันมากับเปิ้นเลี้ยงผึ้งสมัยก่อนเนาะ มันก็เลยแพร่กระจายนัก ทางสุโขทัยบ่ค่อยมีนะ ทางบ้านเมียผม บ่ค่อยปะครับ เอาละครับ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าผม คลิปนี้ก็ขอตัวลำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม